เมนูวันนี้จะเป็นหมูผัดโชยุนะคะ ตอนแรกก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ รอให้ร้อน อันนี้เราจะมีเตรียมคือหัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่หั่น แล้วก็มีหมู แล้วก็น้ำโชยุ น้ำโชยุนี่เราจะปรุงอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ อ่า น้ำมันหอยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ปลายช้อน แล้วก็ซอสปรุงรสปลายช้อน แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ คนผสมให้เข้ากัน เมื่อกี้ตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วเราก็ใส่หัวหอมผัด ตัวหัวหอมอะค่ะ ผัดยิ่งสุกมันยิ่งหวานนะคะ หั่นแล้วเราก็ผัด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 ให้มัน เอ่อจริงๆแล้วอะค่ะ จริงๆแล้วถ้าอู่ทำอะอู่จะผัดให้มันสลด แล้วก็ให้มันออกเหลืองนิดนึง แต่ด้วยความที่ว่า วันเนี้ยอู่ละลายหมูไม่ทัน คือหมูมันยังละลายแบบยังมีมีมีเย็นมีแข็งอยู่อะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวผัดสักแป๊บหนึ่งอู่ก็จะใส่หมูละ เพื่อว่า ให้ให้ความร้อนมันพอๆกันพร้อมๆกัน เนี่ยค่ะ หมูมันยังแบบเป็นอย่างนี้อยู่เลย ตะหลิวซิลิโคน หันไม่เข้าเลย ก็เลยเดี๋ยวไปเอาตะหลิวไม้มาช่วย ช่วยยี คือมันคลายตัวแต่มันยังคลายตัวไม่หมดอะค่ะ อืมไปเอาตะหลิวไม้มาช่วย ช่วยแบ่งหมูให้มันกระจายออกหน่อย เนี่ยค่ะ เราจะเห็นหัวหอมว่ามันยังขาวๆอยู่เลย แต่เดี๋ยวผัดผัดผัดพร้อมกันหมูละลายหรืออะไรก็พอดีค่ะ แล้ววันนี้อู๋ไปออกกำลังกายด้วย อ่า เดินจาก เดินจากหน้าหมู่บ้าน ไปถึงทูปะ ก็เลยได้ไส้กรอกอีสานมา วันนี้ก็จะมีเมนูไส้กรอกอีสานด้วย กินพร้อมกันกับเมนูนี้ แล้วก็มีขนมเบื้อง ขนมเบื้องโบราณที่ไม่ได้ใส่ครีม อร่อยมากค่ะ งานทูปะ เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ผัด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  โทษทีตะหลิวไม้บัง อ่า เนี่ยใช้ตะหลิวไม้ดีกว่า เพราะว่ามันจะช่วย บิเนื้อที่แข็งเป็นก้อนออกได้ เนี่ยค่ะ ไฟนี้ก็น่าจะไฟใช้ไฟแรงสุดของของเตาหัวเตานี้เลยอะค่ะ พอเราเห็นว่ามัน เริ่มจะโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำซอสที่เราผสมไว้ค่ะเนี่ยค่ะ ที่บอกนะคะมีโชยุมีน้ำมันหอยมีซีอิ๊วขาวนิดนึงซอสปรุงรสหน่อยนึงแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงอะค่ะ ที่ผสมลงมาแล้วก็มีน้ำเปล่า ลงไปด้วยอีกสามช้อนนะคะสามช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็คนๆให้เข้ากัน ทีนี้เราก็จะได้ออก ออกดำๆสีเข้มๆนิดนึงดำๆเหลืองๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เราล้างล้าง น้ำซอสหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะหมูตรงไหนยังแดงอยู่ก็ยีๆแล้วก็แปะลงไปแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมีการอบ ไข่นี่เราใช้ไข่สองฟองนะคะฟองหนึ่งตีให้แตกอีกฟองหนึ่งต่อยลงไปเฉยๆแล้วก็มีแบบ เขาเรียกอะไรจิ้มจิ้มให้ไม่ให้ไข่แดงมาแตกหน่อย ให้ตอนอบมามันยังขาวๆด้วย เนี่ยค่ะแล้วเราก็อบไว้อันนี้คือข้าว เราก็ไปเวฟนะคะเพื่อเราจะได้เอามาทานกับ ตัวหมูโชยุนี้ นี่ค่ะหน้าตาก็ได้แล้ว จับพริกนิดนึงเขี่ยหน่อยนึงอะไรเงี้ย จะชอบกินกับข้าวที่มัน ฉ่ำๆหน่อย ก็กำลังดีค่ะมีน้ำอืมเราก็เดี๋ยวชิมรสนิดนึงว่าได้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วรสนี้มันจะ บางๆอะค่ะไม่ได้เค็มมากไม่ได้ไม่ได้จืดไป แต่ก็สามารถกินเปล่าๆได้นะ อร่อยด้วยค่ะเพราะว่าความที่หัวหอมมันอะจะมีรสหวาน และหมูที่ทำเนี่ย เราไม่ได้ใช้หมูสไลด์นะหนูใช้หมูสะโพกหั่นธรรมดาเลยค่ะ ชิมแล้วได้แล้วนี่ได้เมนูนี้เดี๋ยวตอนหลังจะมีภาพ ของกินครบ นี่ที่ไปเดินมา และนี่ค่ะขนมหวาน